พิธีปิดการแข่งขันมอบรางวัลการแข่งขันร่มร่อนชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะ และก็นานาชาติสานสัมพันธ์อาเซียนครั้งที่ 7 ค่ะ AF Asia League ปี 2566 ค่ะ ที่บริเวณลานแลนดิ้งตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะคะ ที่นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานพิธีปิดการแข่งขันร่มร่อนชิงแชมป์แห่งประเทศไทยและนานาชาติสานสัมพันธ์อาเซียนครั้งที่ 7 ค่ะ AFA Asia League นะคะประจำปี 2566 ค่ะ ที่สมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รวมกับจังหวัดหนองคายค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ พร้อมทั้งได้มอบรางวัลให้กับนักกีฬาที่ชนะการแข่งขัน และก็ทีมชนะเลิศการแข่งขันในแต่ละประเภทอีกด้วยค่ะ
นาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ดิษยสรินค่ะนายกสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันร่มร่อนชิงแชมป์แห่งประเทศไทยและนานาชาติสานสัมพันธ์อาเซียนครั้งที่ 7 AFA Asian League ประจำปี 2566 กล่าวว่าการแข่งขันครั้งนี้นะคะประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งค่ะมีนักกีฬาชาวไทยและชาวต่างชาติมาร่วมการแข่งขันทั้ง2รายการโดยการแข่งขันรายการร่มร่อนชิงแชมป์นะคะแห่งประเทศไทยและนานาชาติสานสัมพันธ์อาเซียนครั้งที่ 7 มีผู้เข้าร่วมแข่งขัน 134 คนจาก 11 ประเทศค่ะและรายการแข่งขัน AFA Asian League ประจำปี 2566 มีเข้าร่วมแข่งขัน 55 คนจาก 7 ประเทศนะคะการแข่งขันได้เสร็จสิ้นลงตามวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันนะคะซึ่งได้มีการจัดพิธีปิดและพิธีมอบรางวัลเพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาผู้ที่ชนะการแข่งขันนั่นเองค่ะ
ค่ะ